วันนี้นะครับอยู่กับ Toyota คันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla ซึ่งถ้ามองตรงๆแบบนี้นะครับก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นรถแบบท้ายตัดนะครับเพราะว่า Toyota Corolla ในความทรงจำของทุกคนนะครับเป็นรถ 4 ประตูนะครับแต่เมื่อพอ Toyota ทำ Corolla ตัวนี้ออกมานะครับเป็นแบบรถ 5 ประตูนะครับท้ายตัดเป็นรถแบบกึ่งอเนกประสงค์กึ่งรถเก๋งแบบนี้นะครับก็ใช้คำว่า Cross เพิ่มเข้าไปทางด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้ Toyota Corolla Cross ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างจาก Toyota Corolla ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทีนี้เจ้า Cross ตัวนี้นะครับหลังจากที่มีคำว่า Cross ต่อท้ายแล้วนะครับก็ยังมีคำว่า HEV ต่อท้ายเข้ามาอีกนะครับ HEV ก็คือ Hybrid Electric Vehicle นะครับแน่นอนว่าเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ที่ใช้การผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งเมื่อทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยเขามีพละกำลังมหาศาลเลยทีเดียวและมีความประหยัดน้ำมันนะครับมีความประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับมีทั้งความเร็วความแรงแบบเครื่องยนต์ ขนาด 2,000 ซีซีนะครับแต่เครื่องเขา 1,800 นะครับแต่พอมีกำลังมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยด้วยนะครับทำให้แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนั่นคือสิ่งสำคัญว่ารถคันนี้นะครับมีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น มีความเร็วเพิ่มขึ้นการใช้งานดีขึ้นแต่ว่าประหยัดลงนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนี่นะครับและเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับมันเป็นรถที่มีลักษณะเป็นแบบ 3 ตอนหรือ 2 ตอนครึ่งนะครับเพราะว่าจะมีส่วนทางด้านหลังที่เป็นแบบลักษณะของรถ SUV คือใส่ของได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบ SUV ฉะนั้นเจ้า Cross ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถไฮบริดที่มีความสมบูรณ์แบบมีความลงตัวกับความเป็นรถ ครอบครัวเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเมื่อเราต้องการจาก Toyota Corolla ธรรมดา 4 ประตูมาเป็น Toyota Cross นั่นหมายความว่าเราอาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นภายในเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายหรือว่าจะไว้ของเพิ่มเติมทางด้านหลังนะครับการเดินทางในลักษณะแบบครอบครัวเจ้าตัวนี้จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็ยังมีเรื่องของทัศนวิสัยอย่างซันรูฟก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของที่ ช่วยเรื่องของความสะดวกสบายเหล่านี้นะครับ เพิ่มมากเข้าไปอีกหลาย ๆ ประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ lane change ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ABS Airbag ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตือนการชนทางด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลัง การใส่เกียร์ถอยหลังแล้ว สามารถมองเห็นจอมอนิเตอร์ได้นะครับ มีเสียงเตือนเมื่อมีเซ็นเซอร์จากทางด้านหลังนะครับ เวลาเข้าถอยจอดในที่ที่มีอุปสรรคกีดขวางนะครับ เหล่านี้นะครับเหมาะสมกับเป็นรถครอบครัว แต่ทั้งหมดเลยที่ผมพร่ำพรรณนาไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยทางด้านหน้าตาของเจ้า Toyota Cross คันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอเนกประสงค์ภายในของเจ้า Toyota Cross คันนี้ สมรรถนะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าไฮบริดของ Toyota เป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่สำคัญคือวันนี้ไฮไลท์ของเขาคือเจ้า GR Sport นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับรถ Toyota ในรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีตัว GR Sport เนี่ยครับเพิ่มเติมท้าย นั่นหมายความว่า Toyota Corolla Cross HEV GR Sport ถ้าชื่อเต็มๆของเขานะครับ นั่นหมายความว่า ต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อ Cross นะครับ ในรุ่น GR Sport ก็จะเป็นตัวท็อปของเขานะครับ เรียกว่าอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ เหมือนกับที่เราจะรู้จักกันอย่างเช่น Toyota Fortuner GR Sport นะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวอื่นๆอย่าง Toyota Camry GR Sport นะครับ ต่อไปนะครับ GR Sport ก็จะเข้ามาแทนที่ในตัวท็อปของทั้งหมดของในแต่ละรุ่นของ Toyota นั่นหมายความว่า GR Sport หรือว่า Gazoo Racing Sport เนี่ยนะครับ มาส่งถ่าย DNA มาส่งถ่ายความสามารถหรือส่งถ่ายนิยามของความเป็นรถสปอร์ตที่ใช้งานบนท้องถนนได้นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเร็วแรงแล้วก็ประหยัดนี่คือวัตถุประสงค์สำคัญของเจ้า GR Sport นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเจ้า GR Sport ตัวนี้นะครับ ในราคา 1,249,000 บาทเนี่ยนะครับ ใครสนใจอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ต้องเรียกว่า oversize เลย ในรุ่นเดียวกันกับของเขานะครับ ใครที่ชอบรถแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดทั้งด้านหน้าด้านในแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็ เต็มอิ่มกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โตโยต้ายังมีรถอีกหลายตัวนะครับให้เลือกสรรในเวอร์ชั่นต่างๆใน segment ต่างๆนะครับในซีรีส์ต่างๆและแต่ละ segment ของเขานะครับจะมีซีรีส์ที่แยกย่อยออกไปเพื่อให้ตรงกับการใช้งานของหลายๆคนนะครับนั่นก็คือหัวใจสำคัญของรถที่ขายเป็นแบบ mass แล้วก็มีความที่ชื่นชมหรือว่านิยมชมชอบของประชาชนชาวไทยนะครับเขาขายค่อนข้างมากนะครับไม่ใช่เฉพาะตัว Cross ตัวนี้เท่านั้นนะครับแต่ตัวอื่นๆของเขาไม่ว่าจะเป็นปิกอัพเป็นรถเก๋งนะครับเป็นรถ SUV PPV ทั้งหลายแหล่นะครับรวมถึงสูงๆเขาก็มีที่เป็นรถสปอร์ตหลายรุ่นนะครับฉะนั้นต้องบอกว่า Toyota เข้าถึงในหลายๆ segment ของตลาดรถยนต์เมืองไทยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องลาไปกับภาพนี้ครับของ Toyota Cross GR Sport นะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมของเราในช่องของ YouTube TV นะครับเป็น YouTube Channel ในเว็บไซต์ Auto Sawasdee .com นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีมากๆครับ